หนัง
สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวของคอกลุงพงษ์นะครับ เนินเหล็กนะครับผม เป็นคอกเหล่าเก่าเหล่าแก่ของอุทัยธานีคอกหนึ่งนะครับผมผลิตควายใหญ่ออกไปหลายตัวมากๆนะครับผมวันนี้มาเที่ยวชมนะครับ มีเปิดแบ่ง2นาง2หนุ่มใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับผมมีหลายตัวมากๆเลยนะครับคอกเขานะครับควายสมบูรณ์มากๆนะครับผมขนาดแบบ หญ้าไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเลี้ยงแบบธรรมชาติ 100% นะครับผมมีหลายตัวเลยครับที่เปิดแบ่ง นะครับดูแต่ละตัวเขาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีรุ่นนางๆนะครับ2นางนะครับผมแล้วก็มีวัยรุ่น2ตัวนะครับ เดี๋ยวให้ชมนี่ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ไอ้นู้น
อ๋อตัวนางนู่นนางใหญ่นู่น เดี๋ยวให้ดู
คู่นู้น
โอ้คู่นู้นนะครับคู่นางใหญ่นู้นนะครับอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยฮะ
คู่นู้น
เนี่ยคู่ยืนคู่กันเลยนะ2ตัวนี้เปิดแบ่งนะครับผม เปิดแบ่ง นะครับแล้วก็มีหนุ่มๆ2ตัวเดี๋ยวหนุ่มๆให้ชมนะฮะ มีแม่พันธุ์แต่ละตัวหูแม่พันธุ์ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับผมหรือใครสนใจมาแบ่งตัวไหนก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์น้าพงไปนะครับผมสามารถพูดคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับโดยไม่ต้องผ่านผมนะครับผมนะฮะราคาก็พูดคุยกันเอาได้เลยนะครับเนี่ยสองนางนี่นางที่วิ่งไปหนึ่ง และนางนี้อีกหนึ่ง นะฮะเปิดแบ่ง นางสวยๆเลยครับผม สองนางนะครับเดี๋ยว มาชมกันคลิปต่อไปครับ